ใครจะไม่อยู่บ้านเร็วๆนี้ ต้องดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ออกไปทำงานไม่อยู่บ้าน ห่วงหมาห่วงแมว ลูกน้อยอยู่กับพี่เลี้ยง แม่อยู่บ้านต่างจังหวัดคนเดียว ต้องนี่เลย กล้องวงจรปิด Dengo สว่างคมชัด ดูออนไลน์ได้ทั่วโลก แจ้งเตือนเสียงดังหากมีผู้ไม่ประสงค์ดีเข้ามาในบ้านโปรแรง ซื้อแค่กล้องก็ได้ memory 32 gig ไม่ต้องไปซื้อ mem เพิ่ม ได้ครบจบในตัว100ท่านแรกที่สั่งซื้อวันนี้ คุณจะได้รับกล้องวงจรปิดในราคาหลักร้อยเท่านั้น ยังไม่พอ คุณจะได้รับคูปองเงินคืน 100 บาทเพิ่มอีกทันที คุณผู้ชมคะ ทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าผู้ไม่ประสงค์ดีรอบๆบ้านมีอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ บ้านไหนที่ไม่มีกล้องวงจรปิดต้องบอกเลยว่าชีวิตและทรัพย์สินของคุณตกอยู่ในความเสี่ยงมากเลยทีเดียวค่ะ ถึงเวลาที่มีผู้ไม่ประสงค์ดีลอบเข้ามาในบ้านของคุณ ก็อาจจะทำให้คุณไม่สามารถรักษาสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณเอาไว้ได้ค่ะ ความปลอดภัยในบ้านจึงเป็นสิ่งสำคัญ แค่กล้องติดบ้านแค่ตัวเดียว ก็ทำให้ทรัพย์สินของคุณปลอดภัยได้มากกว่าเดิมถึง 10 เท่าแล้ว วันนี้น้ำเย็นอยู่กับกล้องวงจรปิดที่ฟังก์ชันครบครันที่สุดในปี 2023 ไม่ว่าจะเป็นดูออนไลน์ผ่านมือถือได้ทั่วโลก เทคโนโลยีอินฟราเรดถึง 6 ดวง สว่างในที่แสงน้อย จะมืดแค่ไหนก็เห็นได้ชัดเจน ฟังก์ชันตรวจจับความเคลื่อนไหว หมุนตามได้อิสระ แจ้งเตือนและส่งเสียงดังทะลุกำแพง บันทึกภาพและเสียงคมชัด บันทึกวนซ้ำอัตโนมัติ ติดตั้งง่ายภายใน 1 นาที คุณผู้หญิงก็ทำได้ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในโลก คุณก็สามารถดูผ่านแอปพลิเคชัน 10x Home ที่พัฒนามาสำหรับรองรับกล้องตัวนี้โดยเฉพาะ สามารถสั่งการผ่านมือถือเต็มรูปแบบ แบบที่ไม่มีกล้องตัวไหนทำได้ สามารถสั่งบันทึกวิดีโอ สั่งหมุนกล้องตามจุดต่างๆ สั่งบันทึกรูปภาพเพื่อเป็นหลักฐาน และแชร์หลักฐานลงโซเชียลทันทีแชร์ AirDrop ให้ตำรวจหรือคนใกล้ตัว โดยที่คุณจะอยู่ที่ไหนของมุมโลกก็สามารถแชร์ได้ ให้ภาพที่คมชัดกว่าแบรนด์ไหนๆ เปรียบเทียบภาพจริงให้เห็นกันไปเลย จะเห็นว่าดูภาพในกล้องได้ชัด เพราะให้ภาพที่สว่างกว่าถึง 2 เท่า มาพร้อมกับฟังก์ชันตรวจจับความเคลื่อนไหว ตัวกล้องสามารถหมุนได้รอบทิศทาง จะทำให้คุณไม่พลาดทุกเหตุการณ์สำคัญ หากมีผู้ไม่ประสงค์ดีเข้ามาในบ้านของคุณ กล้องจะแจ้งเตือนให้คุณทันที และร้องเสียงดังมากแบบนี้ เรียกได้ว่าเสียงดังทะลุกำแพง คนข้างบ้านได้ยินกันไปเลยค่ะ สามารถดูผ่านมือถือได้ทั่วโลก และยังสามารถพูดคุยจากมือถือไปยังกล้องได้เลยแบบนี้
โบกมือหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะโบกมือหน่อยค่ะ
โบกมือหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ
และคุณยังสามารถติดกล้องเอาไว้ดูลูกดูหลาน บันทึกทั้งภาพและเสียง หรือให้กล้องทำหน้าที่เป็นตัวกลาง สื่อสารพูดคุยสองทางระหว่างคุณกับลูกก็ได้ ใครที่ชอบตกแต่งบ้าน ขอแนะนำกล้องติดบ้านตัวนี้เลย ดีไซน์สวย วางที่ไหนก็สวยงาม จะติดตั้งไว้ตามจุดต่างๆ ก็ทำได้ง่ายๆ เพราะมีน้ำหนักเบา ติดตั้งง่ายใน 3 ขั้นตอน ใช้เวลาแค่ 1 นาทีก็ติดตั้งเสร็จแล้ว 1. ติดตั้งกล้องไปยังที่ที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ ตู้ เตียง มุมอับต่างๆ ก็สามารถติดตั้งได้เลย 2. เสียบสายจ่ายไฟเลี้ยง 3. เชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน เท่านี้ก็ติดตั้งได้แล้ว ง่ายๆ แค่ 3 step ผู้หญิงอยู่บ้านคนเดียวก็ทำได้ กล้องติดบ้านฟังก์ชันครบครัน รองรับ Memory Card และบันทึกวนซ้ำ ทำให้คุณไม่ต้องใช้เมมแพงๆ ก็สามารถบันทึกได้ตลอด และที่สำคัญไม่ต้องไปซื้อเมมเพิ่ม เพราะแค่ซื้อกล้องวงจรปิดวันนี้ คุณก็จะได้รับ Memory Card เพิ่มทันที กล้องติดบ้าน Dengo คมชัด ดีไซน์สวย สำหรับ 100 ท่านแรก จ่ายจบครบที่ 890 บาท ย้ำ 890 บาท ไม่มีบวกเพิ่ม ได้คูปองเงินคืน พร้อม Memory Card 32 กิกใช้งานได้เลย ประกันศูนย์ไทย มั่นใจ 1 ปีเต็ม รางวัลคุณภาพ 3 ปีซ้อน สั่งด่วนจำนวนจำกัด